สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเดี่ยวกับคอมนะครับ มหากาพย์ปัญหาที่ของคนใช้คอมครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม Adobe นะครับ เนื่องจากมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้สอนวิธีการโหลดโปรแกรม Adobe หน่อยนะครับ ซึ่งตัวของโปรแกรม Adobe เองนะครับก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Photoshop นะครับ โปรแกรม Lightroom โปรแกรม Premiere Pro นะครับ แล้วก็โปรแกรมอื่นๆนะครับ เอาละครับ อันดับแรกนะครับให้เรานะครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า Adobe Creative Cloud นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยครับ แล้วให้เราเลือกไปที่รุ่นทดลองใช้ฟรีนะครับ ซึ่งทดลองใช้ฟรีนะครับจะสามารถใช้ได้แค่ เจ็ด วันนะครับ แต่ถ้าหากใครนะครับที่ต้องการใช้แบบรายเดือนนะครับ ตอนนี้ทาง Adobe เองนะครับก็เหมือนมีโปรโมชั่นลดราคานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ต้องจ่ายราคาเต็มประมาณ สองพัน นะครับ ก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าใครต้องการใช้แบบต่อเนื่องนะครับ ผมก็แนะนำให้สมัครใช้แบบรายเดือนนะครับ แต่ถ้าหากใครทำเป็นธุรกิจนะครับ business หรือว่านักเรียนและครูนะครับ ก็สามารถลองเลือกโปรโมชั่นตรงนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยลดราคาโปรโมชั่นต่างๆ มากกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนและครูนะครับ ก็จะขึ้นว่าประหยัดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสามารถลดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลือแค่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าใครที่เป็นนักเรียนหรือว่าเป็นคุณครูนะครับ ก็สามารถเลือกโปรโมชั่นตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นของผมก็เป็นบุคคลทั่วไปนะครับ ก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะให้เรานะครับทำการกรอกอีเมลเข้าไปนะครับ ผมก็จะทำการกรอกอีเมลของผมเองนะครับ หลังจากที่กรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้กดคำว่า continue ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการผูกเข้ากับบัตรเครดิตนะครับ ถ้าใครมีบัตรเครดิตเดบิต หรือว่าบัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับ ก็ให้เรานะครับนำเลขนะครับมากรอกตรงนี้ได้เลยครับ หรือถ้าหากใครใช้เป็น PayPal นะครับ ก็สามารถคลิกเลือกที่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วกดที่ continue with PayPal ได้เลยครับ หลังจากที่เราทดลองใช้ครบ เจ็ด วันนะครับ เราก็สามารถเข้ามายกเลิกทีหลังได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับต้องการใช้งานต่อนะครับ ก็สามารถสมัครโปรโมชั่นรายเดือนต่อได้เลยครับ ซึ่งผมก็จะขอข้ามในส่วนตรงนี้ไปนะครับ เนื่องจากผมนะครับมีอีเมลและได้ทำการสมัครรายเดือนไว้แล้วนะครับเอาละครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการโหลดโปรแกรมนะครับ ให้เรานะครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปเหมือนเดิมครับ Adobe Creative Cloud นะครับ หลังจากนั้นให้เติมคำว่า download ครับ ให้เลือกไปที่เว็บไซต์แรกได้เลยครับ download แอป Adobe Creative Cloud นะครับ แล้วคลิกที่ Download Creative Cloud ครับ หลังจากที่เรา download เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมได้เลยครับ แล้วเลือก Continue ครับ กด Yes ครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ ให้คลิกคำว่า Open นะครับ หรือว่าอาจจะรอก็ได้นะครับ เนื่องจากเครื่องของผมนะครับ ได้ทำการล็อกอินไว้แล้วนะครับ ถ้าใครเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าแรกครั้งแรกในการเปิดโปรแกรมนะครับ ก็จะขึ้นให้เราทำการล็อกอินอีเมลก่อนนะครับ ก็ให้เราล็อกอินอีเมลนะครับ ที่เราได้ทำการสมัครนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ มันจะมีโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่เป็นตระกูลของ Adobe นะครับ ให้เราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยครับ อย่างเช่นผมต้องการติดตั้งในส่วนของ Lightroom นะครับเพียงแค่คลิกคำว่า install ครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเรานะครับก็สามารถทำการ install ได้ทุกโปรแกรมเลยนะครับ ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สามารถใช้ได้ฟรีๆนะครับ เพียงแค่ เจ็ด วันนะครับ ถ้าใครต้องการใช้งานต่อนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำการสมัครแบบรายเดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Adobe เองเขาก็ทำการจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการ install โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะมาแสดงบนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ให้เรานะครับดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรมนะครับ เพื่อเข้าใช้งานได้เลยครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการโหลดโปรแกรมต่างๆของ Adobe นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปครับ แล้วก็เช่นเคยครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังประสบปัญหากับการใช้คอมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาให้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ